ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ในตอนที่ สอง ครับของรายการ Most Exclusive ในตอนนี้นะครับยังจะพาคุณผู้ชมนะครับมาติดตามอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่จะช่วยดูแลผิวพรรณของคนเรานะครับ ในตอนที่แล้วเราพูดถึงนาโนโปรวิตามิน เอ เป็นนวัตกรรมในการช่วยลดริ้วรอย มาถึงในตอนนี้นะครับยังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะใครที่มีปัญหาเรื่องของสิว แล้วก็ผิวพรรณนะครับ นั่นก็คือ Target Release Technology นั่นเองนะครับ และเรายังคุยกับศาสตราจารย์ดรสุภสรวณิชเวชารุ่งเรืองนะครับ อาจารย์ประจำจากภาควิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
จะเจอกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ทีนี้ขยับมากันที่อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะฮะ อย่างที่เกริ่นไปเป็น Target Release
อือฮึ
นะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวให้อาจารย์พูดถึงสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้สักนิดหนึ่งครับว่าคืออะไรครับอาจารย์ครับ
คืออ่า ตัวเทคโนโลยีของมันนะนะคะ เวลาเราทาไม่ว่าจะผลิตภัณฑ์ใดๆอ่าลงไปที่ผิวเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วจุด อ่าเป้าหมายเราคือเราอยากให้สารสำคัญที่ออกฤทธิ์ต่างๆเนี่ยมันซึมลงไปยังเป้าหมายที่ต้องการ ซึ่งเป้าหมายก็จะมีต่างๆกันไป บางที่ก็อาจจะอยากจะให้ซึมลึกลงไป อ่าถึงชั้นข้างในหนังแท้ บางทีก็แค่ชั้นหนังกำพร้า บางทีก็อยากจะให้ไปที่ต่อมไขมันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ในที่นี้เนี่ย อ่าเราพัฒนาขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาสิว ซึ่งสิวเนี่ยจะยุ่งเกี่ยวกับต่อมไขมัน
อืม
ตรงนั้นเราก็เลยสร้างระบบนำส่งสารสำคัญ เพื่อให้มันลงไปที่ต่อมไขมัน เพื่อแก้ปัญหาสิวค่ะ
ครับ ครับ อืม ซึ่งสภาพผิวของคนเราก็แตกต่างกันออกไป ผิวแห้ง
ค่ะ
ผิวผสม ไปจนถึงผิวมัน นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งหลายคนเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของสิว โดยเฉพาะในส่วนของเด็กวัยรุ่น แม้แต่คนที่เลยวัยรุ่นไปแล้ว ก็ยังมีโอกาสเป็นสิวเป็นสิวเนี่ยก็มักจะเป็นซ้ำๆซากๆนะอาจารย์ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันจะช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องของสิว
ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ
ได้เหมือนกับผลิตภัณฑ์ในท้องตลาด หรือว่าดีกว่า จุดเด่นตรงนี้อยู่ตรงไหนบ้างครับอาจารย์ครับ
อ่า จุดเด่นอันนี้คือคือผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดเนี่ย
ครับ
ก็จะมีอยู่ประมาณ สองสาม กลุ่ม
อืม
อ่าที่จะ ถ้าเป็นกลุ่มที่แพทย์สั่งเนี่ยค่ะก็อาจจะเป็นยาที่เป็นสเตียรอยด์ได้หรือบางทีแพทย์ก็อาจจะฉีดสเตียรอยด์เข้าไปในสิวอักเสบด้วยซ้ำไปใช่ค่ะ
ฉีดสิว ฮะ
ในขณะที่ผลิตภัณฑ์ที่อ้ออีกกลุ่มหนึ่งที่แพทย์สั่งก็คือเป็นยาปฏิชีวนะ
ครับ
ค่ะแต่อันนี้ควรจะใช้โดยแพทย์สั่งนะคะ
อืม
ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งที่เราซื้อหากันได้เองก็จะเป็นพวกที่มีกรดซาลิไซลิก
อืม
แล้วก็ที่มีเบนโซอิลเพอร์ออกไซด์ที่ใช้งานทีนี้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยว่าไปแล้วไม่มีไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับสารซาลิไซลิกทั้งทั้ง
ทั้งสาม
สามสี่ กลุ่มนั้นเลยเราไม่เราไม่ใช้สารที่แพทย์สั่งแล้วเราก็ไม่ใช้สารที่เป็นเบนโซอิลเพอร์ออกไซด์หรือกรด
อ๋อเหรอฮะ ฮะ
salicylic acid เลยว่าว่าไปแล้วแพลตฟอร์มการทำงาน ของของอันเนี้ยต่างกันโดยสิ้นเชิงกับผลิตภัณฑ์ที่มีในท้องตลาด
อืม ครับ
ค่ะ เราใช้สารสกัดจากธรรมชาติ ซึ่งมีฤทธิ์อยู่ สองสาม อย่างค่ะเป็นสารสกัดจากมังคุดสารสกัดจาก
ครับ
ออริกาโนก็คือเครื่องเทศที่ที่อยู่ในพิซซ่าค่ะ
ฮะ
แล้วก็ใบไทม์แล้วก็ ใบชา
<laughs> ครับ
ทีนี้สารสกัดพวกนี้มันก็จะมีเวลาสกัดสารออกมาจาก ใบไม้พวกนี้มันก็จะมีสารเยอะแยะไปหมดเลยแต่ในกรณีนี้เนี่ยเราเลือก
อืม
องค์ประกอบที่สำคัญมาใช้งานเท่านั้นเราไม่ได้เอาสารสกัดแบบ ที่มีอะไรก็ไม่รู้ในนั้นเราเราจะเลือก ส่วนสกัดที่มีสารสำคัญ
ครับ
ที่เรารู้แล้วว่ามันออกฤทธิ์ได้เนี่ยมาใช้งานซึ่งซึ่งในการกลไกการทำงานของมันเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ บางตัวก็จะต่อต้านเชื้อแบคทีเรียก่อสิว
อืม
บางตัวก็จะเป็นตัวที่สามารถจะเข้าไปในเซลล์แล้วยับยั้งขบวนการอักเสบ ของเซลล์ผิวได้
ครับ
อ่าแล้วก็บางตัวก็จะช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระอะไรทำนองนี้ค่ะ
ครับ
แต่ทีนี้ เทคโนโลยีอันนี้ที่แตกต่างไปจากอันอื่นก็คือสารสารสกัดเหล่านี้โดยทั่วไปพอเราทาเข้าไปเนี่ยโอกาสที่มันจะเข้าไปที่ต่อมไขมันเนี่ยมันค่อนข้างน้อย
ครับ
คืออ่าจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังคือ
ได้ฮะ
เคยเคยทำงานวิจัยซึ่งก็ไม่ได้ทำคนเดียวนะคะเคยทำงานวิจัยแล้วเราก็ สร้างอนุภาคขนาดเล็กๆเล็กกว่าร้อยนาโนเมตร
อืม
นะคะซึ่งเราก็คาดหวังว่าอนุภาคเล็กๆเนี่ยจะเข้าไปที่ต่อมไขมันคือต่อมไขมันมันต่ออยู่กับรูขุมขน
ครับ
มันต่อกับรูขุมขนตื้นๆพอเราลงจากรูขุมขนลงไปสักนิดนึงเราก็จะเจอต่อมไขมันเราก็คิดว่าถ้าอนุภาคเล็กๆก็น่าจะเข้าไปในรูขุมขนได้ดี
ฮะ
อนุภาคใหญ่ๆไม่น่าเข้าแต่ปรากฏว่ายิ่งถ้าเล็กกว่าร้อยนาโนเมตรแล้วห้าสิบ ยี่สิบยิ่งไม่เข้าใหญ่เลยแต่ปรากฏว่าสองร้อยถึงหกร้อยนาโนเมตรเนี่ยเข้าดีแล้วพอใหญ่ๆขึ้นไปอีกก็ไม่เข้า
ทำไมฮะ <laughs> อ๋อเหรอฮะ ต้องมีขนาดที่พอดีเหมาะสม
พอดีใช่อ่าทีนี้อ่ามี professor อยู่ท่านหนึ่งอ่าจริงๆเป็น
ครับ
professor ที่อยู่ที่เยอรมันนะคะซึ่งเราทำงานวิจัยร่วมกัน
ครับ
อ่า professor เป็นคนที่ในที่สุดก็เหมือน crack ออกมาได้ว่ากลไกอะไรที่ทำให้ทำไมเฉพาะขนาดแค่นี้มันเข้าเล็กกว่าก็ไม่เข้า
ครับ
ใหญ่กว่าก็ไม่เข้ากลไกที่ว่าก็คือคือคือรูขุมขนนะมันมีเยอะทั่วทางร่างกายเลย
อืม
นี่ถ้าอะไรที่เข้าไปในรูขุมขนง่ายๆก็นึกดูว่าร่างกายเราคงจะได้รับสารเยอะมากวันหนึ่งวันหนึ่งมันเหมือนกับว่าเป็นเป็นธรรมชาติของร่างของของรูขุมขนที่จะไม่ไม่รับอะไรเข้าไปได้ง่ายๆ
อืม ครับ
ทีนี้บังเอิญว่าขนของคนเราเนี่ยเส้นขนทั้งเส้นผมและเส้นขนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเส้นอะไรที่เรียบเรียบลื่นๆมันจะมีลักษณะเป็นปล้อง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 ที่เราเรียกกันว่า cuticle
อ๋อ ครับ
ค่ะทีนี้ไอตัวปล้องเนี่ยแต่ละปล้องเนี่ยมันก็จะมีขั้นที่มีขนาดไม่แตกต่างกันมากในแต่ละคนทีนี้ถ้าเราเอาอนุภาคที่ขนาดพอดีกับปล้องตรงนั้นนะคะแล้วค่อยแล้วนวดเบาๆเข้าไปเนี่ยมันจะเหมือนลงบันไดเข้าไปตามปล้องได้มันจะต้องมันจะเข้าไปผ่านกลไกอันนั้นได้ดี
อืม ครับ
ค่ะก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมอนุภาคที่ขนาดเท่านี้ซึ่งมันใกล้เคียงกับปล้องเนี่ยมันจะลงบันไดได้
อืม ครับ
เล็กไปไม่เข้าใหญ่ไปไม่เข้า
เรียกว่าเป็นกลไกการทำงานของผิวหนัง ต้องออกแบบดีไซน์อนุภาคให้มีขนาดที่เหมาะสมถึงจะสามารถที่จะซึมหรือว่าลงไปในรูขุมขนของคนเราได้
ใช่ ใช่เพื่อให้มันเข้าไปที่ต่อมไขมัน
อ๋อ ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
งั้นเราก็เลยเก็บสารสกัดจากธรรมชาติเข้าไปในอนุภาคขนาดเท่านี้แล้วเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ลงไปที่ผิว
ครับ
ทีนี้มันก็สามารถจะลงไปที่ต่อมไขมันได้โดยตรงพอเจอต่อมไขมันซึ่งก็จะมีสภาวะกรดเบสที่สามารถจะปล่อยสารสำคัญออกไปได้
ครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นการเหมือนส่งสารไปยังเป้าหมายสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหาเรื่องสิวค่ะ
อืม ครับ ก็น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับ เป็น Trend ที่กำลังมาแรงในยุคปัจจุบันหลายคนก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่นะฮะปราศจากสารเคมี หรือว่าให้มีส่วนผสมของสารเคมีเนี่ยน้อยที่สุด ไม่มีทั้ง สามสี่ กลุ่มที่อาจารย์เล่ามาเลย อันนี้นะฮะต้องบอกว่าน่าชื่นชมนะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องของกลไกวิธีการทำงานก็แตกต่างกันนะฮะโดยสิ้นเชิงอย่างแน่นอน